หนังศีรษะตรงเนี้ยบาง แทบจะไม่มีเส้นผม แล้วก็ไม่มีไรผมขึ้นเลย ร่วงแบบเป็นกำๆเลยค่ะ ไปซื้อเป็นอาหารเสริมมาทาน รู้สึกไม่ดีขึ้นค่ะ ชื่อนางสาวศิวาพร อภันดอนนะคะ ชื่อเล่นฟิล์มค่ะ อาชีพก็เปิดร้านธุรกิจมีเสื้อผ้าเด็กชุดไทยค่ะ
อืม ครับ
ประมาณนี้
คราวนี้ปัญหาสุขภาพเส้นผมที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ เป็นปัญหายังไงบ้างครับ
ตอนนั้น เอ่อ ผมร่วงค่ะ แล้วก็หนังศีรษะตรงเนี้ยบาง แทบจะไม่มีเส้นผม แล้วก็ไม่มีไรผมขึ้นเลย ร่วงแบบเป็นกำๆเลยค่ะ
อืม ตอนนั้นเครียด มาก ไหมครับ?
เครียดค่ะ เป็นปัญหาเครียด เครียดอยู่น่าจะประมาณ สองสาม เดือนนะคะ
อืม
ร่วงแบบเยอะ เยอะมากๆ จนบาง เราก็เลยมองหาผลิตภัณฑ์เนี้ยแหละค่ะ ที่จะทำให้แบบผมดีขึ้น
อืมครับ
ก็ เจอในเน็ต
คือ Havilah
ใช่ค่ะเจอฮาวิล่า
แล้วตอนที่ ที่เกิดปัญหาเนี่ย มันมีผลกระทบกับชีวิตยังไงบ้างไหมครับ?
ไม่มั่นใจค่ะ รู้สึกไม่มั่นใจเวลาแบบออกไปข้างนอก แบบจะทำผมจะมัดผมอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกแบบหนังศีรษะบาง ใช่
อืม ครับ เป็นอยู่ สองถึงสาม เดือนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บางมาก
หาวิธีรักษายังไงมาก่อนบ้างไหมครับ?
ตอนแรกไปซื้อ เอ่อ ผลิตภัณฑ์เป็นอาหารเสริมค่ะมาทาน ได้อยู่ประมาณ สาม เดือน รู้สึกไม่ดีขึ้นค่ะ ก็เลยแบบอยากลองเป็นผลิตภัณฑ์สระ
อืม
แบบสระนวดอะไรเงี้ยค่ะ ลองมาใช้ก็เลยเจอแบรนด์เนี้ยแหละค่ะ
อืม อ๋อครับ
ใช่
<chuckles> เจอ Havilah ในไหนครับ?
ค่ะ Havilah ค่ะ เจอแบรนด์
<chuckles>
Havilah
เจอที่
น่าจะไม่แน่ใจว่าใน TikTok หรือ หรือ ไอ จี ค่ะ
อืม ครับ
แต่น่าจะ ไอ จี แหละค่ะ
อืม ครับ แล้วอะไรที่ทำให้ตัดสินใจใช้ Havilah ครับ
รีวิวค่ะ ก็ดูรีวิว
อืม
ดูรีวิว แล้วก็เห็นคนใช้แล้วแบบว่าเขาได้ผลกันเยอะ ก็เลยลองค่ะ ตอนแรกก็ลองที่ชุดเดียวก่อน แค่ยาสระอย่างเดียวค่ะ เรารู้สึกตอนแรก
อืม
ตอนแรกมันก็ยังไม่ได้แบบว่าขึ้นจนแบบเห็นชัดนะคะ แต่แบบว่ารู้สึกว่าเออหอมด้วย แล้วเราก็ให้ ให้แฟนใช้ด้วย แต่แฟนอะเห็นผลก่อน คือแบบไรผมผู้ชายมันจะขึ้นเยอะ
อืม ครับ
แล้วก็เลยทีนี้ก็เลยลองเซตใหญ่เลย เซตหนึ่ง แล้วก็รู้สึกตัวเองก็เริ่มดีขึ้นค่ะ
อืม ครับ เพราะตอนนี้มองแล้วก็ไม่มีปัญหา
ใช่
ผมบางอะไรแล้วนะครับ
ใช่ค่ะตอนนั้นคือแหวกคือไม่เห็นเลยตรงเนี้ยแบบเป็นแบบขาวๆหมดเลยค่ะ ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
มีผมขึ้น
อา แล้วหลังจากใช้ Havilah นานไหมครับ กว่าที่ผมจะขึ้นมาขนาดนี้?
ประมาณ สาม สามสี่ เดือนค่ะ
ประมาณ สามสี่เดือนนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม ตอนแรกคิดว่า ตอนที่ซื้อ Havilah นี่ ค คิดว่ามันจะได้ผลไหมครับ?
ไม่ ค่ะ ก็แบบว่าก็คงคิดว่าแบบก็มันเหมือนยาสระผมทั่วไปเราก็ลองใช้ไม่ได้เสียหายอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเห็นผลขนาดนี้
อืม อ๋อครับ อา ยังไม่มั่นใจขนาดนี้
ค่ะ ใช่
ครับ แล้วหลังจากที่ใช้แล้ว ตอนแรกผมก็คือหยุดร่วงก่อนนะครับ
ใช่หยุดร่วงก่อนค่ะอันดับแรกหยุดร่วงก่อนแล้วก็เริ่มแฟนเริ่มทักว่าเอ้ยตรงนี้มันไม่บางแล้วนะมันเริ่มแบบมีผมขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออครับ อืม ตกตกใจไหมครับ
ใช่
ตอนที่ผมขึ้น?
ดีใจ <laughs> ดีใจเพราะตอนนั้นมันบางมากค่ะแล้วก็แบบเริ่มไม่ร่วงแล้วใช่
<chuckles> เออ อ๋อครับ
ค่ะ
ถึงตอนนี้ก็ใช้ Havilah มาได้ประมาณสัก
หกหกเดือน
ห้าหกเดือนแล้วครับ
ค่ะ หก
ครับผม
หกเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
อืม รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เส้นผมกลับคืนมาแล้ว
ดีใจ <chuckles> ดีใจมากแบบเราได้แบบเหมือนได้ความมั่นใจคืนมาค่ะใช่
<chuckles> อืม ครับ
สามารถแบบกล้าทำผมกล้ารีดกล้ายืดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับเปรียบเทียบราคากับผลลัพธ์
ใช่
ตอนแรกคิดว่า Havilah แพงไหมครับ?
แพงค่ะ
อา
คิดว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ว่าพอผลลัพธ์มันออกมามันโอเคค่ะ
อืม
คุ้ม
พอผมขึ้นปุ๊บ
ใช่ค่ะมันคุ้มคุ้ม
คุ้มเลย
<chuckles>
<chuckles> แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างงี้ครับ
ใช่
คือราคาไม่เกี่ยง แต่ว่าขอให้ได้ผลลัพธ์
ใช่ค่ะใช่
อืม ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนที่ประสบปัญหาผมร่วง ผมบางอยู่ตอนเนี้ยครับ
ค่ะ
เขาได้ดูคลิปนี้อะครับ อยากให้คุณฟิล์มบอกอะไรกับเขาหน่อย
อยากให้เปิดใจลองค่ะ Havilah ดีจริงๆค่ะ
อืม ได้ผลจริง
ได้ผลจริงค่ะ
ไม่ได้หน้าม้าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ <chuckles> ใช้จริงค่ะ <chuckles>
<laughs> เพราะหลายคนจะคิดว่า เออ ใช้หน้าม้าหรือเปล่า
ใช่
อืม
ใช้เองจริง <chuckles> ค่ะ
แล้วอย่างวันนี้ที่คุณฟิล์มมาให้สัมภาษณ์นะครับ เพราะว่าคือบางคนก็อาจจะไม่สะดวก อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอยากรู้ว่าคุณฟิล์มมาให้สัมภาษณ์เนี่ย เพราะว่ารู้สึกยังไงครับ ถึงยินดีให้สัมภาษณ์
อ่ารู้สึกรู้สึกแบบว่าอยากให้คนที่ประสบปัญหาแบบเรานะตอนนั้นนะคะได้ลองใช้แล้วลองเปิดใจมันมันดีแล้วมันมันทำให้แบบเรามั่นใจขึ้นมันดีจริงๆค่ะอยากให้ลอง
อืม